อานิสงส์แห่งบุญ ประติมากรรมทิพยรัตนาลี ประติมากรรมนี้เกิดด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ได้จากการทำหน้าที่ปลูกศรัทธาในใจคน ให้เขาได้เข้าใจและซาบซึ้งในพระพุทธศาสนา กระทั่งตัดสินใจอุทิศตนออกบวชเป็นพระภิกษุ สะพานแก้วเปรียบดังเส้นทางอันประเสริฐ เป็นเส้นทางอันสว่างไสวที่นำพาผู้คนข้ามพ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสาร ราวสะพานสีทองทั้งสองข้าง เปรียบเสมือนกับการประคับประคองผู้อื่น ให้ดำเนินไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง ดีงาม ประคับประคองศรัทธาของบุคคลผู้นั้น จนเขาได้ตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุ ดอกบัวทั้ง8ดอก หมายถึงมรรคมีองค์8ธรรมะอันเป็นเครื่องนำทางสู่ความพ้นทุกข์ บริเวณสะพานแก้วจะปรากฏมีลวดลายต่างๆ ที่มีรัศมีสว่างไสว อันหมายถึงการจารึกผลบุญของการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนคนให้ออกบวช เมื่อผู้เป็นเจ้าของบุญมาถึงสะพานแห่งนี้ ดอกบัวทั้ง8ดอกจะห้อมล้อมอยู่รายรอบเทวรถ เพื่อนำทางตั้งแต่ต้นสะพานไปส่งยังจุดหมายปลายทาง